เปรี้ยวแบบกลิ่นแตงกวาคือชัดมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับเมาน้ำหอมนะคะ วันนี้น้ำหอมที่แอปเปิลจะมารีวิวนะคะ มาอย่างรวดเร็วง่ายๆสั้นๆได้ใจความเลยนะคะ ก็ไม่สั้นมากเท่าไหร่หรอกก็ยาวอยู่เหมือนกัน <laughs> น้ำหอมที่เปิ้ลจะมาพูดถึงในวันนี้นั้นนะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้า นี่นะคะเป็นน้ำหอม DKNY นะคะ นี่ ปิ้งปิ้งปิ้งที่ซื้อเจ้าขวดนี้มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบแอปเปิลไงเป็นชื่อฉัน มันคือน้ำหอมแอปเปิล <laughs> อันนี้คือแบบเคยได้กลิ่นครั้งหนึ่งคือเพื่อนใช้ตอนนู้นตอนนานมาแล้ว แล้วก็แบบ แต่ว่าจำกลิ่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าช่วงเนี้ยมันไม่มีที่ไหนเปิดให้ลองกลิ่นใช่ไหมเราก็เลยแบบลองซื้อมาเลยดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฉีดให้ดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ย Apple ได้ฉีดลงตรงเสื้อแล้วนะ ตอนนี้ก็คือได้กลิ่นอยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยจะลองฉีดตรงผิวดู แล้วก็จะได้มาพูดกลิ่นเปิดพร้อมๆกันเลยกับเพื่อนๆนะคะ อุ้ย <laughs> มัน หู หัวสเปรย์เขาคือแบบพุ่งมาก พุ่งทะยานมากแม่ คือแบบ เนี่ย พุ่งออกมาเป็นแบบเยอะๆอย่างนี้เลยอะ เดี๋ยวเราดูดมก่อนนะคะ ดมครั้งแรกเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความ เขียวเขียวแบบเขียวฟุ้งมากเลยอะ เป็นกลิ่น green green อะทุกคน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีได้กลิ่นแตงกวากับแอปเปิลเขียวผสมกันอะ เดี๋ยวเรามาดู main กลิ่นของตัวนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นแนวไหน แต่ว่ามันสดชื่นมากเลยนะ มันแบบ มันสดชื่นแบบเขียวๆอะเหมือนเราไปอยู่ในแบบ ในกองผัก ในแบบในสวนผักกองผักอะไรประมาณเนี้ย กองผลไม้ผักประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาดู main กลิ่นนะคะ ก็คือ
Green Fruity Aquatic Ozonic Fresh Citrus White Floral Floral Fresh Spicy Woody นะคะ
ซึ่งที่ได้กลิ่นมาได้กลิ่นความเขียวกับความ fruity หน่อยๆ แต่ความเขียวนี่แบบพุ่งนำเลย คือแบบกลิ่นแตงกวาชัดมาก คือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นแตงกวาอาจจะเวียนหัวได้ คือกลิ่นเปิดเขาเนี่ยจะค่อนข้างฉุนนิดนึง
แต่พอผ่านไปสักพัก ตอนนี้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ พอผ่านไปสักพักกลิ่นมันจะเริ่มอ่อนๆ จางๆ ลงแล้ว
เดี๋ยวมาดู top note middle note แล้วก็ base note นะคะว่าแต่ละชั้นของน้ำหอมตัวนี้เราจะได้กลิ่นอะไรบ้างนะคะ top note ก็คือ
Cucumber ค่ะ นี่มี cucumber จริงๆด้วยเป็นแบบแตงกวา cucumber grapefruit magnolia
ความเปรี้ยวของเขาคือจะแบบ เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวปึ๊กแล้วก็จะแบบหวานๆนิดนึง เปรี้ยวปึ๊กแล้วก็จะแบบหวานๆนิดนึงประมาณนั้นนะ กลิ่นแตงกวาคือชัดมาก แตงกวาเลยแบบ <laughs> แตงกวาที่ตัดแล้วด้วยนะ เราดมเวลาเราดมแตงกวาแล้ว เราได้กลิ่นน้ำของมันประมาณนั้นเลย ส่วน middle note นะคะ middle note ของเขานะคะ มันเป็นรอยมือ ส่วน middle
Note ของเขานะคะก็จะมี Green Apple นะคะ แล้วก็ Lily of the Valley Tuberose เป็นดอกซ่อนกลิ่นนะคะ แล้วก็ Violet แล้วก็ Rose นะคะ ส่วน base note เขาเนี่ยก็จะมี Woodsy Note Sandalwood Amber นะคะ
กลิ่นเขาตอนหลังๆก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบไม้ๆมีกลิ่นอำพันเข้ามาผสม มันก็จะทำให้แบบกลิ่นเนี้ยดูมีความอบอุ่นอยู่ช่วงท้ายๆนะคะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไอ้กลิ่นที่เราฉีดอยู่ตรงเสื้อเนี่ย ตอนนี้มันมีความ มันก็ยังสดชื่นอยู่ แต่ว่ามันจะเขียวมากเลย
มันเขียวอะเราไม่ชอบกลิ่นเขียวๆขนาดนี้ มันเป็นเขียวที่แบบ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันสดชื่นนะ แต่เราว่ามันฉุนไป มันเป็นเขียวที่ฉุนนะ เราไม่ชอบกลิ่นแบบนี้
แต่อันเนี้ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบความเขียวขจี
ความเขียวเขียวเปรี้ยวแล้วก็หวาน ความ ชอบกลิ่นของแตงกวาแบบเนี้ย
ถ้าใครแบบชอบกลิ่นแตงกวาแอปเปิลเขียวก็น่าจะชอบตัวนี้นะคะ คือมันหอมแหละ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ใช้เป็นแบบประจำวันไหม ไม่ใช้ <laughs> เพราะว่าก็อย่างที่บอกเราไม่ชอบกลิ่นแตงกวา ชอบกินแตงกวานะ แต่ว่าถ้ามาให้ทำน้ำหอมแล้วมันมาต้องมาโดนตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้นะ ไม่ได้กลิ่นลิลลี่ ไม่ได้กลิ่นลิลลี่เลย แต่ได้กลิ่นดอกซ่อนกลิ่นนิดๆ แล้วก็มีความแบบม่วงๆไวโอเลต มีความแบบ แป้งๆขึ้นมาตีขึ้นจมูกขึ้นมาหน่อยๆ ไวโอเลตเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในน้ำหอมชนิดไหนนะคะ น้ำหอมตัวนั้นก็จะมีความแป้งๆขึ้นมานะ เหมือนเราอะได้ฝุ่นแป้งแล้วมัน คือเข้าไปกันเนื้อแบบคึกเข้าไปในคอแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะ หลายๆคนบอกว่าน้ำหอมตัวนี้ติดทนประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะ เขาบอกว่าไม่ค่อยติดทนมากเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ผ่านไปได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้ว แล้วเราก็กลับมาพูดอีกใช่ไหม ตอนนี้นะ
ตอนนี้ที่เนื้อที่แขนเนี่ยจางไปมากแล้ว แต่ตรงเนี้ยยังอยู่ คือความเขียวยังอยู่ตรงนี้ แต่กลิ่นเราคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าอยากให้กลิ่นเนี้ยมันติดทนนะ ก็คือเราน่าจะฉีดแบบฉีดเข้าไปตรงเนี้ยหนึ่งสองแล้วอาจจะฉีดที่เนื้อด้วย แล้วก็ฉีดแถวๆเนี้ยให้มันโดนเสื้อเราไปด้วย แล้วก็แบบถกเข้าไปแล้วก็ฉีดประมาณนั้นนะ แต่ระวังเมานะคะ เวลาที่ถกแล้วฉีดเข้าไปในนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆแล้วมันแบบ
ความร้อนมันอบอยู่ข้างในแล้วเวลาเสื้อมันตีขึ้นแบบเนี้ยมันจะแบบมันน่าจะเวียนหัวมาก แต่สำหรับ Apple น่ะอยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ มันจะแบบมันอากาศมันไม่ร้อนขนาดเมืองไทยนะ อากาศก็จะเย็นๆ แล้วซึ่งมันทำให้พวกน้ำหอมเนี่ยไม่ค่อยเวียนหัว ไม่ค่อยแบบตีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ไม่ค่อยนั่นแหละน้ำหอมใช้อากาศเย็นๆก็คือจะไม่ค่อยเวียนหัวเลย แต่ถ้าเกิดร้อนเมื่อไหร่อ่ะโอ้แย่ <laughs> แล้ว Apple ก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนนี่เลยเป็นตัวนี้ เป็นน้องแอปเปิลสีชมพู ตัวนี้ก็คือแบบ DKNY Delicious นะคะ น่ากินอร่อยมาก เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวตัวนี้อย่างเดียวนะคะ เนี่ยสองอันนี้คือกลิ่นแตกต่างกันสิ้นเชิงเลย คือตัวนี้จะสดมีความสดชื่น ตัวนี้จะมีความแบบน่ากินหวาน เป็นกลิ่นไอติมเชอร์เบตนะ ตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วบ้างนะ ตอนนี้ก็คือเขียวๆทุกคน กลิ่นนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าผู้ชายก็ใช้ได้นะ แต่ต้องเป็นผู้ชายที่แบบไม่ได้แมนขนาดมีหนวดมีเคราแบบนั้น อันนั้นอาจจะเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยนิดนึง เนี้ยบต้องการความมีสปอร์ตหน่อยๆ แล้วก็มีความแบบมันเป็นกลิ่นที่unisexสามารถใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงอะเราว่า ทุกคนพอมันนานไปแล้วอะกลิ่นมันจางลงอะความเขียวมันหายไป มันหอมอยู่เธอ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครอยากลองไปซื้อเลยค่ะ น่ารักด้วย เก็บไว้ตั้งโชว์ก็น่ารัก หอมแล้วทุกคน <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบน้ำหอมหรือว่าชอบอะไรอ่ะ ถ้าใครชอบน้ำหอมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีแนะนำน้ำหอมกลิ่นต่อๆไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเกี่ยวกับออสเตรเลีย หรือว่าอยากรู้อะไรอย่างนี้ ให้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยว Apple จะได้รวบรวมแล้วก็มาทำคลิปถาม เอ้ย มาทำคลิปตอบคำถามที่เพื่อนๆอยากรู้นะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย